ข้างๆนะคะเป็นทรงพุ่ม ตอนนี้มีลูกให้กินแล้วนะคะเห็น ทางออกไปถนนใหญ่เนี่ย ข้างหน้าเนี่ยเขาตัดยอดแล้วก็ รักษา ปลูก ไม่กี่อย่างแล้วค่ะ ก่อนหน้านี้ก็เป็นมุมที่ ลงผักสวนครัวไว้หลายๆชนิดนะคะ ก็มากอกกันไหมนะคะเพื่อนๆ เล็กๆน้อยๆก็ปลูกไว้ค่ะเพื่อนๆ ไม่เสียหลายนะคะ เสียหลายกระเจียวหวานนะคะกระเจียวหวานที่สั่งมาจาก อีสานนะคะ ยังหลงเหลืออยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราค่อยแยกหน่อยนะ นี่ หอยทากเยอะค่ะ เขากินใบหมดเลยค่ะ ไม่มีใบเหลือเลย ออกนะคะ ศัตรูตัวร้าย เขามากิน ยอดพริกค่ะ ต้นไม้เราถึง ใบแหว่งใบวินไปหมดเลย เขาเรียกว่าบำรุงต้นให้ต้นเขาแข็งแรงนะคะแล้วก็จะแตกยอดออกไป ข้างๆนะคะเป็นทรงพุ่ม ตอนนี้มีลูกให้กินแล้วนะคะชะอมเรา แตกยอดแล้วค่ะ 2-3 ยอด ได้ที แก ออกนะคะ ศัตรูตัวร้าย เขามากินยอดพริกค่ะ ตรงนี้มีเจ้าถิ่นอยู่ กระพังโหมนะคะเดี๋ยวจะคลุมต้น เราต้องมา ทำหมันให้เขาหน่อยนึง ตอนนี้ก็ ต้องรื้อต้นไม้เก่าๆที่มันไม่มีประโยชน์ออกนะคะ พวกหญ้าพวกอะไรเราก็ต้องมาถอนออก ต้นมะกอกนะคะ มะกอก พริกขี้หนูนะคะพริกขี้หนูพริกขี้หนู พริกขี้หนูที่เด็ด เด็ดค่ะ เรามารอดูกันว่าเราจะได้กินลูก ตรงนี้มีเจ้าถิ่นอยู่ กระพังโหมนะคะเดี๋ยวจะคลุมต้น เราต้องมา ทำหมันให้เขาหน่อยนึง กำลัง ปลูก ไม่กี่อย่างแล้วค่ะ ก่อนหน้านี้ก็เป็นมุมที่ ลงผักสวนครัวไว้หลายๆชนิดนะคะ ก็เป็นทรงพุ่ม ไม่ต้องให้เขาสูงนะคะเขาจะได้ แตกไปหลายๆกิ่งนะ ค่อยบำรุงต้นให้ต้นเขาใหญ่หน่อยหนึ่ง อย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะพอได้เก็บกินค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะ อวบๆเลย ตอนนี้ฟ้ากำลังจะพบค่ำนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ เก็บกินได้แล้วนะคะได้แล้วหนึ่งมื้อนะคะ ปลูก เรามีพื้นที่เล็กน้อยเราก็ปลูกแบบ กี่วัน ได้พันธุ์มาแบบ ติดรากมาแล้วนะคะ3ต้นเขาเป็นทรงพุ่ม ไม่ต้องให้เขาสูงนะคะเขาจะได้ แตกไปหลายๆกิ่งนะ ค่อยบำรุงต้นให้ต้นเขาใหญ่หน่อยหนึ่ง อันนี้เราย้ายมาจากหลังบ้านนะคะติดแล้วค่ะ ติดแล้วนะคะ นี่ก็อวบๆเลย ตอนนี้ฟ้ากำลังจะพบค่ำนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ เก็บกินได้แล้วนะคะได้แล้วหนึ่งมื้อนะคะค่ะ ที่เราย้ายมาวันก่อน อุ้ยไม่ค่อยสุภาพ นี่ค่ะ มะกอกเราติดแล้วนะคะ ชะอมเรา แตกยอดแล้วค่ะ 2-3 ยอด ได้ที แก ค่ะ เรามารอดูกันว่าเราจะได้กินลูก ถ้าเขาแตกพร้อมกันเราก็พอได้เก็บนะคะ เดี๋ยวเขาจะแตกกิ่งก้านสาขาอีกนะคะ อวบๆเลย ตอนนี้ฟ้ากำลังจะพบค่ำนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ เก็บกินได้แล้วนะคะได้แล้วหนึ่งมื้อนะคะ ต้นไม้เราถึง ใบแหว่งใบวินไปหมดเลย แต่ช่วงนี้ฤดูนี้ก็ต้องดูแลเป็นพิเศษนะคะ เพราะว่า จะมี พวกศัตรูพืชเป็นหอยทากนะ ปลูก เรามีพื้นที่เล็กน้อยเราก็ปลูกแบบ ตอนนี้ก็ ต้องรื้อต้นไม้เก่าๆที่มันไม่มีประโยชน์ออกนะคะพวกหญ้าพวกอะไรเราก็ต้องมาถอนออกตอนนี้ก็ ต้องรื้อต้นไม้เก่าๆที่มันไม่มีประโยชน์ออกนะคะพวกหญ้าพวกอะไรเราก็ต้องมาถอนออกนะคะเห็น ทางออกไปถนนใหญ่เนี่ย ข้างหน้าเนี่ยเขาตัดยอดแล้วก็ รักษาปลูกมาไม่กี่วันก็แตกยอดให้กินแล้วนะคะ อย่างนั้นแหละ มากอกกันไหมนะคะเพื่อนๆ เล็กๆน้อยๆก็ปลูกไว้ค่ะเพื่อนๆ ไม่เสียหลายนะคะ เสียหลายมากอกกันไหมนะคะเพื่อนๆ เล็กๆน้อยๆก็ปลูกไว้ค่ะเพื่อนๆ ไม่เสียหลายนะคะ เสียหลายออกนะคะ ศัตรูตัวร้าย เขามากินยอดพริกค่ะ แตกยอดแล้วนะคะยอดอวบๆเลยค่ะเพื่อนๆยอดเจียวเคย โอ้ ยอดอวบๆเลยค่ะ เจียวไข่ได้แล้วหนึ่งมื้อนะคะ ปลูกมาไม่ หอยทากเยอะค่ะ เขากินใบหมดเลยค่ะ ไม่มีใบเหลือเลย เจียวเคย โอ้ ยอดอวบๆเลยค่ะ เจียวไข่ได้แล้วหนึ่งมื้อนะคะ ปลูกมาไม่กี่วันก็แตกยอดให้กินแล้วนะคะ แค่นั้นแหละ ค่ะ เนี่ยต้นนี้มีความหวังกับต้นนี้ค่ะมะกอกนะคะ มะกอกต้นเตี้ยนะคะ มีสิทธิ์ที่จะได้กินลูกนะคะตรงนี้มีเจ้าถิ่นอยู่ กระพังโหมนะคะเดี๋ยวจะคลุมต้น เราต้องมา ทำหมันให้เขาหน่อยนึง กำลังนะคะเห็น ทางออกไปถนนใหญ่เนี่ย ข้างหน้าเนี่ยเขาตัดยอดแล้วก็ รักษา ปลูก เรามีพื้นที่เล็กน้อยเราก็ปลูกแบบ ย้ายมาจากหลังบ้าน นิดๆหน่อยๆก็ปลูกไว้เถอะค่ะ ออกยอดแล้วยอด โอ้โหมีศัตรูพืชด้วย เราต้องเอาออก อันนี้เราย้ายมาจากหลังบ้านนะคะติดแล้วค่ะ ติดแล้วนะคะ นี่ก็เป็นกระเจียวหวานนะคะกระเจียวหวานที่สั่งมาจาก อีสานนะคะ ยังหลงเหลืออยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราค่อยแยกหน่อยนะ นี่ แตกยอดแล้วนะคะยอดอวบๆเลยค่ะเพื่อนๆย้ายมาจากหลังบ้าน นิดๆหน่อยๆก็ปลูกไว้เถอะค่ะ ออกยอดแล้วเขาเป็นทรงพุ่ม ไม่ต้องให้เขาสูงนะคะเขาจะได้ แตกไปหลายๆกิ่งนะ ค่อยบำรุงต้นให้ต้นเขาใหญ่หน่อยหนึ่ง ต้นไม้เราถึง ใบแหว่งใบวินไปหมดเลย อันนี้เราย้ายมาจากหลังบ้านนะคะติดแล้วค่ะ ติดแล้วนะคะ นี่ก็ หอยทากเยอะค่ะ เขากินใบหมดเลยค่ะ ไม่มีใบเหลือเลย ค่ะ ที่เราย้ายมาวันก่อน อุ้ยไม่ค่อยสุภาพ ค่ะ มะกอกเราติดแล้วนะคะ เจียวเคย โอ้ ยอดอวบๆเลยค่ะ เจียวไข่ได้แล้วหนึ่งมื้อนะคะ ปลูกมาไม่นะคะ ชะอมเรา แตกยอดแล้วค่ะ 2-3 ยอด ได้ที แก ย้ายมาจากหลังบ้าน นิดๆหน่อยๆก็ปลูกไว้เถอะค่ะ ออกยอดแล้ว ปลูก เรามีพื้นที่เล็กน้อยเราก็ปลูกแบบ กระเจียวหวานนะคะกระเจียวหวานที่สั่งมาจาก อีสานนะคะ ยังหลงเหลืออยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราค่อยแยกหน่อยนะ นี่ปลูกมาไม่กี่วันก็แตกยอดให้กินแล้วนะคะ แค่นั้นแหละ ปลูกนะคะ ศัตรูตัวร้าย เขามากิน ก็มากินยอดพริกค่ะ ถ้าเขาแตกพร้อมกันเราก็พอได้เก็บนะคะ เดี๋ยวเขาจะแตกกิ่งก้านสาขาอีกนะคะ กี่วัน ได้พันธุ์มาแบบ